คนที่เข้ามาลงทุนทุกคนนะครับหมดตัวได้เสมอ ทุกคนน่ะเข้ามาลงทุนคือมีความเชื่อว่าเรามาลงทุนเพื่อเปลี่ยนชีวิต ไม่มีใครที่เข้ามาลงทุนเพื่อว่าเราจะรวยแบบพอเพียงนะครับ
อือฮึ
เราอาจจะลงทุนแล้วไม่รอดก็ได้
อือฮึ
ในโลกเนี้ยมันไม่มีอะไรที่เราจะหลีกเลี่ยง black swan ได้หรอก เพราะถ้าเราหลีกเลี่ยงได้มันไม่ใช่ black swan เตรียมตัวเองให้พร้อมเพื่อที่ว่าวันหนึ่งโชคชะตาจะเหวี่ยงอะไรบางอย่างมา แล้วพอเราเตรียมพร้อมปุ๊บเราใช้ประโยชน์จากมันได้เต็มที่
อือฮึ
ถ้าเราอยู่รอดได้นานพอไม่ทำอะไรเสี่ยงๆก่อนหน้านั้น
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกคนนะครับ เข้าสู่รายการของ aomMONEY นะครับผมวันนี้เราจะได้มาคุยกับคุณต้นนะครับกรสุภมังกรแก้วนะครับผมบรรณาธิการของสำนักพิมพ์ investing dot in dot th ผมเชื่อว่าคนที่ซื้อหุ้นหรือว่าอะไรเงี้ยน่าจะเคยเห็นหนังสือของสำนักพิมพ์เนี่ยอยู่บนชั้นน่ะแน่นอนแบบเยอะมากๆนะครับทั้งถ้าสมมติใครเป็นแฟนหนังสือของคุณเรดาริโอเนาะหนังสือเล่มดำๆอะไรเงี้ยอันนั้นของเขาหมดเลยวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงหนังสือสองเล่ม
<chuckles> ครับ อืม
Fooled by Randomness นะครับก็คือเล่มนี้นะครับผมแต่ว่ามีหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่คุณต้นจะมาพูดถึงกันวันนี้ด้วยก็คือหนังสือชื่อว่า
อืม
Black Swan ที่โอ้โหกำลังเปิด Pre-order แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆแล้วก็มีคนเนี่ยกำลังสอบถามเข้ามาเนี่ยเยอะมากๆนะครับโอเค
เช่นกันครับขอบคุณมากนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยการลงทุนใครก็ตามแหละลงทุนในตลาดหุ้นน่ะอ่ะคุณต้นลงทุนด้วยถูกไหม
<chuckles> ถูกต้องครับ
คุณต้นเป็นนักลงทุนอ่าเป็นสายไหนครับสายสายสายซิ่งหรือว่าสายสายไหนเอ่ย
โอ้โฮ ถ้าผมเป็นนักลงทุนสายซิ่ง ผมไม่น่าจะได้ทำต้นฉบับครับ เทรดทั้งวัน
<laughs>
อ่า ผมเป็นสายไม่ได้เป็น วี ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมสายผสมครับ ใช้ทั้งตัวเรื่องของงบ
เอาสายผสม
แล้วก็เรื่องกราฟผสมกัน
คุณต้นลงทุนมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้ผมเล่าได้นะ จะสัมพันธ์กับเนื้อหาในหนังสือที่เราจะคุยกันวันนี้ด้วย
อ่าดีครับ
ผมเริ่มลงทุนแรกๆจริงๆอะครับ เกิน แปด ปีได้ น่าจะเริ่มลงทุนตั้งแต่สมัยเรียน ลงทุนไว แต่ว่าผมจะเล่าว่ามันมีความพลิกผันบางอย่างที่ว่าทำไมลงทุนไว
นะฮะ
อันนี้ผมพูดตามตรงว่าทุกวันนี้ผมยังไม่ได้เป็นคนที่ลงทุนแล้ว success อะไร ผมยังไม่ใช่คนที่ว่าลงทุนแล้วอยู่ได้ด้วย
อือฮึ
อ่า ผลตอบแทนจากการลงทุนอย่างเดียว
อ่าครับ
ไม่ใช่ ยังไม่ถึงจุดนั้น กลิ้งไปกลิ้งมาอยู่บนยอดดอยนะครับ
<chuckles>
กลิ้งตกบ้างแล้วขึ้นใหม่
อ่าครับผมเรา
<laughs>
<laughs> ก็คุณต้นก็คือลงทุนมา
โอเคเมื่อกี้ที่ถามถึงเรื่องอะไรนะ เรื่องลงทุน
อ่าก็คือ
อืม
อ่าใช่ครับเป็นยังไงต่อครับตอนที่เริ่มต้น
ก็คือตอนแรกอะผมลงทุนก็คือตอนแรกอะเริ่มต้นด้วยความเป็น วี ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน แล้วก็ ก็ไม่อาจเรียกว่าตัวเองเป็น วี ไอ ได้นะ เป็นคนที่สนใจใช้พื้นฐานแล้วกัน
อืม
ช่วงที่ผมเริ่มลงทุนเนี่ย หนังสือสาย วี ไอ ค่อนข้างฮิต กระทั่งหนังสือของสำนักพิมพ์
ครับ
Investing เองอย่างเล่ม อ่ะ เหนือกว่า Wall Street อย่างงี้ ช่วงแรกๆที่ผมลงทุนก็อ่านเล่มแนวๆนี้แหละ
ครับ
แล้วก็เอามาใช้เสร็จปุ๊บอาจจะแบบด้วยความไม่ถนัดหรืออะไรก็แล้วแต่
อ๋อโอเคอ่ะ
เริ่มเอาเทคนิคอลมาผสม แล้วก็เจอเล่ม แคนสลิม
อืม
แล้วก็เริ่มจับพลัดจับผลูกลายเป็นแนวทางการลงทุนแบบนึงที่ตัวเองใช้จนถึงตอนนี้ประมาณนี้ครับ
อืม ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้เนาะเรื่องเล่มแรกนะครับ
ครับ
Fooled by Randomness ถามคุณต้นครับว่าเออการลงทุนเนี่ยด้วยความที่ความสามารถอย่างเดียวเนี่ยมันมันเพียงมันไม่เพียงพอเนาะมันขึ้นอยู่กับจังหวะแล้วก็โอกาสแล้วก็สถานการณ์รอบข้างด้วยเหมือนหนังสือเล่มนี้กับมันเพราะอะไรครับอ้าวเดี๋ยวเราเล่าหนังสือเล่มนี้กันก่อน
อืม คือเล่ม Fool เนี่ย อันนี้ผมพูดในฐานะบก.แล้วกัน อ่าในมุมบก.ก่อน
ครับ
เล่ม Fooled by Randomness เนี่ย เป็นหนังสือที่ทำต้นฉบับยากที่สุดเท่าที่เคยทำมา
อือฮึ
ยากมาก เพราะว่าเนื้อหามันยากมาก
ครับ
คุณโสพลอ่านดูก็จะรู้ว่ามันยากถูกต้องไหมแต่ว่าในมุมนักอ่านนะครับเล่มนี้เป็นหนังสือที่นักคิดขวางโลกที่สุดเล่มหนึ่งในโลกแล้วมันเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณว่าคือปกติอ่ะถ้าเอาสัก
อือฮึ ครับ อะฮะ
สามสี่ ปีก่อนหน้านี้เล่มนี้เป็นเหมือนกับหนังสือแนวจิตวิทยาหน่อยๆช่วงหนึ่งเนี่ยหนังสือจิตวิทยา how to เนี่ยจะนิยมกันมากที่เป็นค่านิยมเรื่องที่ว่าอยากจะทำแบบนี้อยากจะเป็นคนสำเร็จก็ต้องทำแบบนี้นะหนึ่ง สอง สามก็ว่าไปแต่ตัวเล่มฟูเนี่ยมันขวางโลกตรงที่ว่าเฮ้ยอาจจะไม่จริงนะบางทีคุณพยายามแทบตายคุณก็ยังไม่ได้สำเร็จอย่างที่คุณคิดหรอกเพราะคุณแค่ซวยคุณแค่โชคร้าย
อะฮะ
และปัจจัยที่ทำให้คนคนหนึ่งสำเร็จได้จริงแค่โชคดีนี่คือคอนเซ็ปต์เล่มนี้นี่คือความขวางขวางโลกของหนังสือเล่มนี้ผมเลยค่อนข้างอินกับเล่มนี้มากที่ถามว่าเกี่ยวข้องกับการลงทุนยังไงใช่ไหมครับมันเล่าได้ตั้งแต่เรื่องเบื้องต้นอย่างเช่นที่ว่าสมมติว่าเรามีวิธีการลงทุนวิธีหนึ่งซึ่งเราหมายมั่นปั้นมือมาดีมากว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลแน่นอน
<laughs> อะฮะ ครับ ครับ อือฮึ
สมมติเราอ่านเล่มเหนือกว่า Wall Street ถอดบทเรียนทั้งเล่มมาแทบตายกลายเป็นวิธีการลงทุนวิธีหนึ่ง
อะฮะ
make sense สุดๆเอามาใช้อ้าวไม่เห็นรวยเหมือนปีเตอร์ลินช์เลยในขณะที่
ครับ
เพื่อนเราอีกคนหนึ่งซึ่งซื้อหนังสืออ่านพร้อมกันแต่อ่านอาจจะไม่จบด้วยแต่แค่บังเอิญบังเอิญเอาไปใช้ถูกวิธีเอาไปซื้อหุ้นอย่างอ่าคอมเซเว่นช่วงโควิดพอดีซื้อแบบไม่ได้คิดอะไรขึ้นไปสิบเท่ารวยนั่นคือบทบาทของโชคอย่างหนึ่งเหมือนกันเขาอาจจะทำอาจจะซื้อหุ้นถูกตัวแหละเป็นหุ้นพื้นฐานดีอะไรก็ว่าไปแต่แค่นี้ก็เห็นแล้วว่าโชคอ่ะมันมีบทบาทมากกว่าที่คิดนี่คือคอนเซ็ปต์เล่มนี้
อะฮะ อืม เอาตัวอย่างสักอย่างหนึ่งก็ได้ครับ ในหนังสือเล่มเนี้ยครับ ที่ผม ที่คุณต้นคิดว่าผู้อ่านน่าจะชอบ แล้วก็น่าจะเห็นภาพ
ถ้าตัวอย่างเรื่องของโชคในเล่ม Fool ใช่ไหมในเล่มอะครับเขาจะเล่าเรื่องของเทรดเดอร์สองคนแล้วกันเขาเป็นการเปรียบเทียบตัวละครขึ้นมาสองตัว
ครับ อะฮะ
ตัวละครแรกชื่อนาย A เป็นเทรดเดอร์คนหนึ่งครับซึ่งเป็นนักลงทุนที่มีวิธีการลงทุนวิธีหนึ่งซึ่งไม่ได้เสี่ยงอะไรมากกำไรไม่เยอะกำไรปีหนึ่งอาจจะสมมติ
อือฮึ
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้พออยู่ได้
อือฮึ
ผลตอบแทน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเราซึ่งลงทุนอยู่แล้วเราก็จะรู้ว่าในระยะยาวเนี่ยมันคือผลตอบแทนที่สูงมากถูกต้องไหมครับทบต้นไปเรื่อยๆแต่แค่ว่าปีสองปีอ่ะมันไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่แต่เขาก็อยู่ได้ไม่มีอะไร
ครับอือฮึ ครับ
กับนักลงทุนอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเขาเทรดเดอร์ B เทรดเดอร์ B เนี่ยเป็นคนที่เพิ่งมาลงทุนทีหลังแต่ผลตอบแทนดีกว่าผลตอบแทนที่ดีกว่าในที่นี้คือกำลังพูดถึงผลตอบแทนระดับแบบ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอะไรเงี้ยติดกันสาม สี่หรือห้าปีซึ่งไอ้เทรดเดอร์
อืม อือฮึ
B เนี่ยกำไรเยอะกว่ารวยกว่าสิ่งที่เขาพยายามเปรียบเทียบครับให้เห็นว่าคือเทรดเดอร์สองคนเนี้ยถึงแม้ว่าเทรดเดอร์คนแรกจะลงทุนมาก่อนถึงแม้อาจจะมีความรู้มากกว่าถึงแม้จะใช้วิธีปลอดภัยกว่าก็ไม่ได้แปลว่าในระยะสั้นเขาจะมีผลตอบแทนที่ดีกว่าเทรดเดอร์
อือฮึ อือฮึ
B เสมอไปซึ่งเทรดเดอร์ B ที่ในเล่มยกตัวอย่างครับลงทุนด้วยวิธีที่เสี่ยงกว่ากระทั่งความรู้ก็อาจจะมีสู้เทรดเดอร์
อือฮึ
A ไม่ได้แต่กำไรมากกว่าแล้วถ้าพยายามคิดแทบตายว่าเพราะอะไรทำไมเทรดเดอร์ B ถึงกำไรมากกว่าสมมติไลฟ์โค้ชสักคนหนึ่งไปถอดบทเรียนเทรดเดอร์ B เขาก็อาจจะไปนั่งสัมภาษณ์ว่าคุณเติบโตมายังไงครับตอนเด็กคุณยากลำบากแค่ไหนคุณเริ่มเล่นหุ้นตั้งแต่ห้าขวบเลยไหมหรือว่า
อา อือฮึ อะ ฮะ
คุณกินหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับหุ้นทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่าง
อาตามสูตรๆอาครับ
แต่ทีเนี้ยคนเขียนเล่ม Fooled by Randomness เนี่ยเขาบอกไม่ใช่สุดท้ายอ่ะมันเป็นอะไรที่ง่ายกว่านั้นมันแค่โชคดีแต่แค่ไอ้เทรดเดอร์ B ไม่รู้ตัวแต่เทรดเดอร์ A รู้ตัว
อืม อืมอือฮึ
แต่ทีนี้ผมจะเล่าต่อตรงที่ว่าถึงแม้เราจะรู้ตัวก็ตามว่าสมมติในชีวิตจริงสมมติเราเป็นเทรดเดอร์ A นะครับสมมติเราจะรู้ตัวว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยมันแค่โชคดีแหละเรารู้ตัวแต่เราทำใจได้ยากมากที่จะยอมรับมันเพราะว่า
ครับ อืม อืม
ในระหว่างทางเทรดเดอร์ B เนี่ยจะได้รับเสียงแซ่ซ้องสรรเสริญตลอดทางนึกออกไหมอ่าถึงแม้ว่าเขาจะด้วยวิธีการ
อะฮะ ถูกต้องไฟฉายไฟฉายส่อง อ่า สปอตไลต์ส่อง
อ่าวิธีการเสี่ยงแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าทุกอย่างออกมากำไรและกำไรเยอะมากพอเขาก็จะมีพื้นที่ในสื่อมากที่สุดในขณะที่เทรดเดอร์ A เนี่ยอาจจะโดนถึงขั้นสบประมาทหรือโดนไล่ออกด้วยซ้ำเพราะผลตอบแทนสู้ชาวบ้านไม่ได้ทีนี้บทสรุปของเรื่องราวนี้ก็คือถึงวันหนึ่งจากที่ในเล่มเล่านะครับอยู่ดีวันหนึ่งตลาดเกิดความพลิกผันบางอย่างสุดท้ายวิธีการลงทุนที่เทรดเดอร์
อา ครับ
B เชื่อว่าได้ผลมาตลอดเนี่ยแค่วันเดียวครับทำให้เขาขาดทุนจนหมดตัวได้แล้วก็ตกงาน
อืม
แค่นั้นเองในขณะที่เทรดเดอร์ A ซึ่งใช้วิธีการอย่างปลอดภัยเนี่ยก็อยู่รอดได้เพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเสี่ยงอะไรมากมายบทสรุปมีแค่นี้
อือฮึ อืม
ซึ่งเทรดเดอร์ B ก็อาจจะมองว่าเขาโชคร้ายหรืออะไรก็ตามในมุมหนึ่งก็ใช่แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็แค่ว่าก่อนหน้านี้เขาโชคดีมากๆเกินไปแต่เขาแค่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองโชคดีและถึงจุดหนึ่งพอโชคชะตาดึงโชคดีทั้งหมดในชีวิตให้หายไปเนี่ยสุดท้ายเหลือแต่เนื้อแท้เนี่ยสุดท้ายความซวยจะมาเยือนนี่คือบทสรุปของเรื่องนี้ในเล่มอาจจะไม่ได้แตะเรื่องการลงทุนแบบ
อืม อืมโอ๊ยดี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเขาจะไม่ได้บอกเกี่ยวกับการลงทุนแบบตรงหรอกแต่เขาแค่เทียบให้เห็นภาพว่าถ้าในวงการคนเล่นหุ้นเราจะเจอสิ่งที่เรียกว่าความ
อะฮะ อา
randomness หรือความสุ่มแบบเห็นได้ชัดอย่างในเรื่องราวนี้แต่ถ้าในชีวิตคนทั่วไปเนี่ยก็เจอเหมือนกันอาจจะเป็นในแง่ของการทำงานในแง่ของธุรกิจอะไรเงี้ยก็เจอได้
อืม อือ ๆ ๆ แล้วเรา ถ้าสมมุติว่า อะ เราเอากรอบคิดนี้มาเสร็จปุ๊บอะ ถ้าสมมุติเราเชื่อใน concept อันนี้นะ แต่คนบางคนก็แบบอาจจะว่าไม่เชื่อ
อืม
ฉันแบบ อ๋อ ฉันเชื่อในความสามารถของตัวเอง อะไรเงี้ย อา อันนี้ก็ว่ากันไป แต่ว่าถ้าเราเอา
อืม
concept หนังสือเล่มนี้ หรือว่ากรอบความคิดของหนังสือเล่มเนี้ยมาใช้อะครับ ให้เกิดประโยชน์กับเราเนี่ย เราจะใช้ยังไงดีครับ?
อันนี้ผมขอตอบในมุมมองส่วนตัวนะไม่มีผิดไม่มีถูกบอกกันผมมีกรณีสุดโต่งกันกรณีสุดโต่งก็คือกรณีของตัวคนเขียนคือคุณนัสซิมทาเลบเนาะตัวคุณนัสซิมทาเลบตามจริงอะครับเขาก็เป็นอดีตผู้จัดการกองทุน
อาได้ไม่เป็นไร ครับ อา ครับผม
hedge fund คนหนึ่งแล้วกันแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นอาจจะลดบทบาทมาเป็นที่ปรึกษาแล้วถ้าความสุดโต่งก็คือว่าเขามีความเชื่อว่าตัวเขาเองอะอาจจะไม่รู้อนาคตอะไรเลยเขาไม่เชื่อว่าตัวเองจะรู้ว่าตลาดหุ้นอีกปีสองปีข้างหน้าจะเป็นยังไงหุ้นตัวไหนจะขึ้นเขารู้แค่อย่างเดียวว่าสุดท้ายตลาดหุ้นต้องเกิดวิกฤตแต่แค่ไม่รู้ตัวว่าจะเกิดวันไหนสิ่งที่เขาทำก็คือเขาใช้กลยุทธ์การลงทุนบางอย่างอันนี้ผมอธิบายแบบ
อือฮึ อือฮึ อืม
simple แบบสุดๆนะครับอาจจะผิดได้แค่เห็นภาพสมมติเขามีเงินร้อยหนึ่งเขาจะแบ่งเงินประมาณเก้าสิบห้าครับเก้าสิบห้าบาทนะไปซื้อกองทุนดัชนีโตไปกับหุ้น
ครับผม อะฮะ ครับ อ๋อโอเค
เรารู้อยู่แล้วว่าในระยะยาวหุ้นมันอาจจะขึ้นเนาะแต่เราพูดถึงหุ้นอเมริกานะอาจจะไม่ใช่หุ้นไทย
อะฮะ อะฮะ ครับผม <chuckles>
อ่ะหุ้นอาจจะขึ้นยาวๆไปเรื่อย
<chuckles> คุณต้นอย่าพูดอย่างงั้นสิ
เขาคือเขาไม่รู้ตัวเขาเขาอาจจะไม่รู้ว่าอ่าวิกฤตจะเกิดเมื่อไหร่แต่วิกฤตมันเกิดแน่นอนแต่ระหว่างนั้นที่วิกฤตมันไม่เกิดหุ้นมันขึ้นไปเรื่อยๆเพราะงั้นเงินเก้าสิบห้านั้นเนี่ยเขาก็ไปลงทุนในหุ้นแหละเป็นกองทุนดัชนีไปแต่อีกส่วนที่เหลืออีกห้าบาทเนี่ยเขาก็ไปซื้อในสินทรัพย์บางอย่างที่ว่าถ้าเกิดวิกฤตปุ๊บไอ้สินทรัพย์นั่นน่ะจะโตขึ้นมาสิบเท่าหรือกระทั่งร้อยเท่าเพื่อที่ว่าพอเวลาวิกฤตอ่ะไอ้พอร์ตหลักเก้าสิบห้าบาทมันลงใช่ไหมครับแต่
อาครับ อะฮะ ครับ อือฮึ อืม
อี เอห้าบาทที่ไปซื้ออะไรก็ตามที่เล็กๆน้อยๆพวกนั้นจะพุ่งขนาดนี้จะทำให้ภาพรวมกำไรเยอะได้นั่นคือความสุดโต่งเพราะเขาค่อนข้างเชื่อในเรื่องของความสมพอสมควรเขาเชื่อว่าเขาไม่รู้อนาคตอะไรเลยเขาก็เลยใช้วิธีนี้เพื่อที่ว่าวันหนึ่งถ้าเกิดวิกฤตที่ทุกคนตายเขาต้องรอดและเขาต้องอยู่ได้ด้วยนี่คือแนวคิดเขาแต่คราวนี้ถ้าในบทบาทของสมมติเอาเป็นในบทบาทของนักลงทุนธรรมดาแล้วกันนักลงทุนธรรมดาอย่างเราที่ว่าอ่ะเราอยู่ตลาดหุ้นไทย
อือฮึ อืม ครับ อืม อือฮึ
อาจจะไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือให้ใช้เยอะถูกต้องไหมครับ
อือฮึ
เราอาจจะแบบอ่ะไม่สะดวกจะซื้อ
ครับ
option หรือ future หรืออะไรก็ว่าไป
อืม
บางทีเรื่องพวกนี้มันอาจจะเริ่มจากเรื่องง่ายๆที่สุดอย่างแค่ว่าเราต้องมีความคิดก่อนว่าคนที่เข้ามาลงทุนทุกคนนะครับหมดตัวได้เสมอ
อือฮึ
ทุกคนน่ะเข้ามาลงทุนคือมีความเชื่อว่าอ่าเรามาลงทุนเพื่อเปลี่ยนชีวิตถูกต้องไหมไม่มีใครที่เข้ามาลงทุนเพื่อว่าเราจะรวยแบบพอเพียงนะครับไม่มีไม่มีคำนี้
อือฮึ <laughs> อา โอเค
ได้เท่าไหร่ก็ต้องเอานี่ไม่คือการลงทุนแล้วว่าเราเราทุกคนก็จะเชื่อว่าไม่มากก็น้อยเราทุกคนจะเชื่อว่าเราคือคนที่อยู่เหนือกว่าค่าเฉลี่ยตลาดเราคือคนที่มีความรู้ลงทุนมีกำไรอยู่ได้แต่ประเด็นคือเรารู้ได้ไงว่าเราเป็นคนที่เหนือค่าเฉลี่ยเรารู้ได้ไงว่าเราไม่ใช่คนที่เป็นแค่ค่าเฉลี่ยหรือต่ำกว่านั้นเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเรามีชุดความคิดนี้ว่าทุกอย่างเป็นไปได้เรามีโอกาสที่จะซวยกว่าที่คิดเราอาจจะลงทุนแล้วไม่รอดก็ได้แค่มีความคิดนี้นะครับการกระทำก็ต่างไปแล้วพอเวลาผมแนะนำเกี่ยวกับหนังสือหุ้นหรือแนะนำใครลงทุนก็ตามครับผมจะบอกก่อนว่าเก็บเงินก่อนเก็บเงินมีเงินสำรองเรียบร้อยไหม
ได้ อะฮะ ครับ อืม อือฮึ อืม อือฮึ
จัดการชีวิตตัวเองเรียบร้อยหรือยังรายได้ทางอื่นมายังไงคุ้มครองตัวเองด้วยประกันแล้วหรือยังเรื่องง่ายๆพวกนี้นี่คือคอนเซ็ปต์แรกเพื่อที่ว่าถ้าเกิดสมมติเงินเหลือแล้วเอาไปลงทุนแล้วบังเอิญบังเอิญเป็นคนที่ซวยสุดๆขาดทุนจนหมดตัว
อืม ครับ อือฮึๆ
อย่างน้อยก็ไม่ทำให้ชีวิตตัวเองเดือดร้อนนี่คือการเชื่อในเรื่องความสุ่มอยู่บ้าง
อืม
ถึงแม้จะแค่เชื่ออยู่บ้างอย่างน้อยก็กันไม่ให้เราตายได้แหละอย่างเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้คุณโสพลฟังตอนแรกว่าลงทุนมาอาจจะเริ่มมาสิบปีใช่ไหมครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ไปไหนแต่อย่างน้อยผมยังทำถูกเรื่องนึงก็คือว่าก่อนที่ผมจะลงทุนผมพอมีเงินเก็บบ้างพอลงทุนแล้วขาดทุนมันเลยไม่กระทบอะไรเท่าไหร่นี่คือหนึ่งในตัวอย่าง
อือฮึ อือฮึ อืม เหมือนที่ Warren Buffett บอกเนาะ อย่าใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียวนะครับ เราก็ต้องทำด้วยเนาะอืม
ตามจริงคำพูดนั้นมันอาจจะมีอะไรนะหมายเหตุนิดหน่อยแต่อันนี้เราลาไว้เพราะถ้าเกิดเราพูดนี่คือจะยาวไปสองชั่วโมงได้ใช่เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเอ่อพอเวลาเราเริ่มลงทุนหรือกระทั่งลงทุนมานานแล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะเป็นแค่คนค่าเฉลี่ยโดยที่ไม่รู้ตัวดังนั้นการที่เรามองในสถานการณ์เลวร้ายที่สุดไว้ก็ไม่เสียหายแล้วการกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสมก็ไม่เสียหายอะไรข้อเสียคือมันอาจไม่รวยนะอาจจะไม่ได้รวยไวนะแต่อย่างน้อยคือคุณอยู่รอดนานพอได้อืม
อืม อือฮึ อาใช่ครับ อือฮึ อะฮะ อยู่ให้รอดก่อนเขาบอกว่า
นั่นแหละครับ
เขาบอกว่าอยู่ให้รอดก่อนนะครับ รวยเดี๋ยวมาทีหลัง
แล้วคราวนี้เรื่องของการอยู่ให้รอดก่อนเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับเล่ม
ก็อา
The Black Swan แหละนี่แหละครับ
<chuckles> ตอนเนี้ยครับเราจะไปเล่มที่ สอง แต่ว่าอันนี้เรายังไม่มีหนังสือเล่ม
อืม
หนังสือเล่มยังไม่ออกนะครับ คือวันที่เราสัมภาษณ์กันนี่เป็นช่วง
นอนอยู่ในโรงพิมพ์ครับ
อ่า ช่วงต้นเดือนของเดือนพฤษภานะครับผม
<laughs>
เอ่อ สำหรับใครที่รอหนังสือ Black Swan อยู่ คุณต้นพอจะบอกได้ไหมครับ จะ จะวางเมื่อไหร่
ตอนนี้คือเราเปิดจองผ่านออนไลน์นะครับแล้วก็ที่เรากำหนดส่งลูกค้าคือจะส่งภายในเดือนพฤษภาคมนี่แหละดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะซื้อก่อนก็สามารถซื้อได้ที่เว็บไซต์
อือฮึ
investing dot in dot th นะครับแต่ว่าถ้าไม่สะดวกเรารอซื้อหน้าร้านก็ของน่าจะถึงหน้าร้านประมาณสักมิถุนายนประมาณนี้ครับ
โอเค นะฮะ คนเขียนคนเดียวกันกับเล่มนี้นะครับผม
คนเขียนคนเดียวกัน
ครับ ก็อยากจะให้คุณต้นเล่าถึงหนังสือ Black Swan นิดหนึ่งครับว่า เฮ้ย มัน มันน่าสนุกยังไง แล้วก็ เออ ทำไมนักลงทุนทุกคนควรจะอ่านหนังสือเล่มนี้ครับ
The Black Swan มันน่าสนุกยังไงก่อนอื่นผมเล่าความแปลกของหนังสือเล่มนี้ก่อนผมบอกว่าทั้งเล่มฟูลกับเล่มในตัว
อาขวางโลกต่อไป ยังยังขวางโลกต่อ
เออมันขวางโลกแน่นอนใช่ถูกต้องคือถ้าเกิดว่าคุณโสพลเปิดคลิปดูคนเขียนนะแนวคิดขวางโลกจริงแหละแต่ดีนะไม่ใช่ไม่ดีคือไอตัวเล่ม
<chuckles> อา อะฮะ <chuckles> เออ
full เนี่ยที่ว่าอ่านได้ยากใช่ไหมครับผมก็ไปดูใน Amazon นะรีวิวเขาโหดมากนะคนรีวิวประมาณ
ครับ
สี่พัน กว่าคนนึกดูว่าหนังสือยากขนาดนี้คนรีวิว
อื้อฮือ
สี่พัน กว่าคนพอเล่ม
อา
The Black Swan The Black Swan เนี่ยความหมายมัน simple สุดนะครับก็คือว่าเหตุการณ์ที่เกิดได้ยากชื่อมันดูในแง่เลวร้ายหน่อยแต่ตามจริงอะหงส์ดำมีทั้งด้านดีกับด้านแย่แค่เป็นเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงแล้วหนังสือ
อืม โอเคครับ
The Black Swan เนี่ยในเมืองนอกคุณทาเล็บออกมาในจังหวะดีมากคือออกหนังสือเล่มนี้มาในปี
อะฮะ
สองพันเจ็ด แล้วพอปี สองพันแปด เกิดอะไรครับวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์
<chuckles> เออ อาครับผมเบอร์เกอร์
หนังสือเล่มนี้ก็เลยขายดีเฉยคนชอบผูกโยงเขา Black Swan กับวิกฤตแต่ตามจริงคือมันเป็นแค่เหตุการณ์ที่เกิดได้ยากแล้วในเล่ม The Black Swan เนี่ยคุณทาเล็บเขาก็จะเล่าทั้งเล่มว่าไอเหตุการณ์ที่ว่าเกิดได้ยากเราจะเตรียมตัวที่จะเจอมันยังไงในโลกเนี้ยมันไม่มีอะไรที่เราจะหลีกเลี่ยง
อือฮึ
Black Swan ได้หรอกเพราะถ้าเราหลีกเลี่ยงได้มันไม่ใช่ Black Swan ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่ามันคืออะไรมันจะไม่ใช่
โอเค
Black Swan มันอาจจะเป็นแค่แบบหงส์สีเทาหรือบางทีก็เป็นหงส์สีขาวนี่เป็นแนวคิดเขาแต่เขาแค่จะสอนว่าทำยังไงให้เราทนทานต่ออะไรก็ตามที่จะมาจากเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงแง่ดีและแง่ร้ายนี่คอนเซ็ปต์ของเขา
อา อะฮะ ครับ มันเลยเป็น เป็นหนังสือที่น่าจะอ่านสนุกเนาะ คือแบบยกตัวอย่างที่เราเจอมาล่าสุด
อืม
ก็คือโควิดถูกเปล่า
เออ
อยู่ ๆ ก็เกิด
ถ้าอย่างโควิดเนี่ยผมยกตัวอย่างได้ถ้าในมุมของคนเขียนนะครับคุณทาเล็บเขาบอกว่าโควิดไม่ใช่
ใช่ไหม?
Black Swan
อ้าว จริงเหรอ?
เขาบอกว่าเออเขาบอกอย่างนั้นจริงนะถ้าเกิดนิยามของ Black Swan นะครับมันจะมีนิยามของมันมันจะมีข้อแรกคือเป็นสิ่งที่เกิดและมีผลรุนแรงสองคือคาดการณ์ไม่ได้นี่คือแนวคิดเขาสำหรับตัวคุณทาเล็บอะครับไอตัวโควิดไม่ใช่
ครับ อืม
Black Swan เพราะว่าเขาคาดการณ์อยู่แล้วว่าถึงจุดหนึ่งโลกต้องเกิดโรคระบาดครั้งใหม่ทีนี้ในมุมของผมหรือในมุมคุณโสพลน่ะอาจจะถือว่าโควิดเป็น
อืมโอเค
Black Swan ก็ได้เพราะว่าเราก็ไม่เคยมีความคิดมาก่อนว่าโลกนี้จะเกิดโรคระบาดได้ดังนั้นข้อ Black Swan ในมุมหนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับมุมมองการรับรู้แต่ละคนด้วยว่าเราคาดการณ์มันออกแค่ไหนเขายกตัวอย่างสุดโต่งอย่างหนึ่งอย่างเหตุการณ์ของอ่าเก้าหนึ่งหนึ่งอะครับที่ว่า
อ๋อโอเค อะฮะ อา โอเคไนน์อีเลฟเว่น
อ่าเครื่องบินชนตึก World Trade มันเป็น Black Swan สำหรับเหยื่อและคนอเมริกาแต่ว่ามันไม่ใช่
ครับ
Black Swan สำหรับผู้ก่อการร้ายนี่คือเขายกตัวอย่างประมาณนี้ถ้าในกรณีของเรื่องของโรคระบาดนะครับคุณทาเล็บคาดการณ์ไว้อยู่แล้วว่าโอกาสเกิดขึ้นเพราะว่าในประวัติศาสตร์มาเอาแค่ร้อยปีก็ได้ร้อยปีที่แล้วก็มีไข้หวัดสเปนนะผมจำไม่ผิดก็เกิดได้รุนแรงขนาดนั้นเหมือนกันเขาก็เลยถือว่าเรื่องนี้คือสิ่งที่อยู่ในคาดการณ์แล้วเขาก็วางแผนเตรียมตัวเพื่อรับมือกับโควิดด้วย
อา อา ครับ อืม อ๋อ โอเค หนังสือเล่มนี้ครับ Black Swan ผู้อ่าน
อืม
จะได้ประโยชน์อะไรบ้าง หรือว่านา สามารถที่จะนำแนวคิดจากหนังสือเล่มเนี้ยมาใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้าง?
ถ้าในมุมผมนะครับอย่างที่ผมบอกว่า Black Swan มันมีทั้งแง่ดีและแง่ร้ายถูกต้องไหม
อือฮึ
แล้วเมื่อกี้ที่ผมเล่าว่าถ้าเกิดสมมติคุณจะเริ่มลงทุนหรือคุณลงทุนมานานแล้วก็ตามแต่อยากจะ save ตัวเองเก็บเงินให้เรียบร้อยจัดการตัวเองให้เรียบร้อยลงทุนไม่เสี่ยงมากไปแล้วอยู่ให้นานพอเนี่ยคำถามคือทำไมต้องอยู่ให้นานพอเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราอยู่ให้นานพอครับไอ้วิธีการลงทุนที่เราใช้แล้วเราเชื่อว่ามันดีเนี่ยถึงจุดนึงมันอาจจะทำให้เราเจอโชคดีบางอย่างอย่างคาดไม่ถึงซึ่งไอ้คำว่าคาดไม่ถึงนั่นนะคือ
อืม
Black Swan ในแง่ดีสมมติว่าเรามีกลยุทธ์การลงทุนอันหนึ่งซึ่งเป็นกลยุทธ์แบบอ่า
อือฮึ
run trend แล้วกันซื้อหุ้นที่ราคาตามจุดสูงสุดใหม่สมมุตินะซึ่งไอ้กลยุทธ์เนี้ยวิธีการลงทุนเนี้ยคนที่เล่นหุ้นอยู่แล้วอ่ะจะรู้ว่าถ้าใช้ตลอดเวลาตายตายอย่างเขียดเพราะว่าซื้อปุ๊บบางทีถ้าตลาดไม่ดีลงลงลงอะไรอย่างเงี้ยอ่านั่นคือวิธีการแบบนี้แต่ว่าอันนี้เราเปลี่ยนสมมติฐานใหม่สมมติว่าเรามีวิธีการจัดการตัวเองว่าโอเคถ้าเกิดว่าตลาดไม่ดี
อือฮึ ครับ <laughs> อะฮะ ครับ
เราก็เทรดน้อยๆหน่อยเพื่อที่ว่าจะขาดทุนได้ไม่เยอะแต่มีเงินเหลืออยู่ทีนี้วันนึงพอตลาดกลับมาดีแล้วบังเอิญบังเอิญวิธีการนั้นเราเอาไปใช้กับหุ้นอย่างอันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อว่าผ่านมานานแล้วเนาะหุ้น
ครับ
เจ ที เอส สมมติขึ้นไปร้อยเท่าคือ
อืม
Black Swan ด้านดีมันเป็น Black Swan สำหรับเราในด้านดีถ้าเราอยู่รอดได้นานพอไม่ทำอะไรเสี่ยงๆก่อนหน้านั้นนี่คือการใช้ประโยชน์จากมันถ้าเกิดว่าอธิบายให้ในเชิงที่ว่าคนไม่ได้เล่นหุ้นก็คือเราเป็นใครสักคนหนึ่งซึ่งทำงานประจำทั่วไปเราไม่ได้แบบว่าไม่ได้ปรารถนาที่ว่าจะรีบเติบโตหรือสำเร็จไปอะไรก็ตามแต่อย่างน้อยการที่ว่าเราทำงานตั้งใจทำงานเต็มที่ศึกษาเรียนรู้สิ่งอื่นๆให้รอบด้านให้กว้างพอถึงจุดหนึ่งถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสบางอย่างเข้ามาในชีวิตเราซึ่งมีฐานความรู้เตรียมพร้อมไว้อยู่แล้วเราก็มีโอกาสใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นได้และต่อยอดมันไปได้จนกลายเป็นผลลัพธ์ที่ดีมหาศาลนั่นคือ
อื ม อืม ครับ
Black Swan ในแง่ดีนี่คือตัวอย่างที่เขายกคือผมพยายามเน้นคำว่า
อืม
Black Swan ในแง่ดีเพราะว่าช่วงหนึ่งที่คำว่า Black Swan คนเริ่มพูดถึงใหม่ๆครับคนจะโยงกับเรื่องอะไรก็ตามที่ร้ายๆมันสีดำเนาะเหมือนแมวดำแหละแต่ตามจริงคือเราก็ลืมไปว่าแมวดำด้านน่ารักมันก็มีถูกต้องไหมหงส์ดำด้านน่ารักก็มีเหมือนกันมันก็คือเหตุการณ์ที่เกิดได้ยากในแง่ดีเราทำยังไงก็ได้ที่ว่าเตรียมตัวเองให้พร้อมเพื่อที่ว่าวันหนึ่งโชคชะตาจะเหวี่ยงอะไรบางอย่างมาแล้วพอเราเตรียมพร้อมปุ๊บเราใช้ประโยชน์จากมันได้เต็มที่ส่วนในด้านร้ายเราทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตเราไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงอะไรบางอย่างเกินไปใช้ชีวิตโดยการที่ระวังตลอดว่าทุกอย่างอาจจะไม่เป็นเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานก็ได้แค่นี้แค่หลักคิดง่ายๆแค่นี้ก็ช่วยป้องกันตัวเองเราได้ประมาณนึงที่ผมจะเล่าเสริมก็คือว่าที่คุณทาเล็บในเรื่องของโชคหรือเรื่องของไอ้ตัวหงส์ดำหรือ
อือ ๆ ๆ อาใช่ ๆอาๆ ๆ อือฮึ อืม อือฮึ
Black Swan พวกนี้มากๆเนี่ยเพราะว่าตัวคุณทาเล็บอะครับเหมือนกับเกิดที่เลบานอนถ้าผมจำไม่ผิดนะปัจจุบันเรียกว่าเลบานอนแต่เมื่อก่อนไม่ใช่เลบานอนประเทศที่เขาเกิดมาตอนนั้นน่ะไม่มีสงครามมาตลอดพันปีไม่เคยมีสงครามมาก่อนเลยเป็นประเทศที่สุขสงบมากอยู่ดีวันหนึ่งยิงกันแค่ไม่กี่นัดแล้ววันหนึ่งก็เป็นสงครามอย่างทุกวันนี้เขาก็เลยมองว่าทุกอย่างมันมีโอกาสเจอเรื่องไม่คาดฝันง่ายกว่าที่คิดแต่แค่เราไม่ทันคิดแค่นั้นเอง
อือฮึ อืม อืม ก่อนที่เราจะจากกันนะครับ
อืม
หนังสือ สอง เล่มเนี้ย หลังจากที่คุณต้นอ่านจบอะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปในตัวเองสำหรับคุณต้น หรือว่าสิ่งที่คุณต้นคิดว่าตัวเองได้เรียนรู้จากหนังสือ สอง เล่มเนี้ย อย่างแบบ เอ่อ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยครับ มีอะไรบ้าง?
ผมใช้คำว่าใช้ทั้งสองเล่มผสมกันแล้วกันแล้วก็
อือฮึ
ที่ผมนึกออกในหัวเร็วๆตอนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานก่อนแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเว็บไซต์ที่ชื่อ Investing อย่างเว็บไซต์
อือฮึ
Investing เนี่ยตอนแรกที่ผมมาทำงานผมทำงานที่สำนักพิมพ์นี้มาประมาณสักสิบปีก็พอๆกับช่วงที่เริ่มเล่นหุ้นแรกๆแล้วงานแรกที่ผมได้รับเขาบอกผมว่าอยากได้เว็บไซต์ขายหนังสือแล้วตอนนั้นนะครับผมก็ทำทำไมพี่แล้วก็ขายหนังสือหน้าร้านอยู่แล้วอ่ะนั่นนี่คือแนวคิดผมตอนนั้นเจ้านายผมเนี่ยมีแนวคิดประหลาดบางอย่างในตอนนั้นเขามีคำถามถามผมง่ายๆว่าเราจะทำยังไงถึงจะอยู่ได้ถ้าวันหนึ่งหนังสือขายหน้าร้านไม่ได้แม้แต่เล่มเดียวนี่คือโจทย์เขานี่เรากำลังพูดถึงยุคก่อนโควิดครับยุค
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ อือฮึ อาๆ
ช่วงที่ว่าร้านหนังสือยังขายดีอยู่ประมาณนี้
ครับ
ตอนนั้นผมก็โอ้ก็ทำเว็บมาขายขายได้เท่าไหร่วันหนึ่งแพ็คของเอ้ยไม่สิไม่ใช่วันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งส่งของสามออเดอร์อย่างเงี้ยเรายังนึกไม่ออกเลยว่าอีเว็บไซต์เนี่ยจะมาแทนเรื่องของการแบบขายหน้าร้านได้อะไรยังไงถูกไหมครับแล้ววันหนึ่งก็เกิดโควิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนี่คือตัวอย่างสุดโต่งซึ่งตอนนั้นน่ะผมยังไม่รู้จักเล่ม
อืม ขายหน้าร้านอะฮะ
Fooled by Randomness แต่ว่าเจ้านายผมเนี่ยคลั่งไคล้คุณทาเล็บมากๆอ่านของอ่านทั้งตัวเล่ม
อือฮึ
Fool และ Black Swan ที่เป็นเวอร์ชันอังกฤษตั้งแต่แรกเนี่ยมานานแล้วแล้วเขาอินแนวคิดนี้พอสมควรเขาก็เลยมีความคิดอย่างนี้อ่ะผมยกตัวอย่างสุดโต่งอีกข้อหนึ่งก็ได้ครับอย่างทุกวันนี้พอเราใครก็ตามที่เป็นพ่อค้าแม่ขายออนไลน์ใช่ไหมครับเราก็จะขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์สองหรือสามเจ้าดังถูกต้องไหม
อืม ครับ อืม อือฮึ
ผมมีโจทย์สุดโต่งง่ายๆว่าถ้าเกิดวันหนึ่งแพลตฟอร์ม
ๆ
สองสาม เจ้าดังนี้ขึ้นค่าธรรมเนียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายเราจะอยู่ได้ไง
อืม
ซึ่งแนวคิดเนี้ยเมื่อก่อนผมอาจจะไม่ทันได้คิดก็คงมีโอกาสเกิดมั้งแต่มันน้อยนิดเดียวเอาเวลาทำอย่างอื่นดีกว่าคำถามคือแล้วถ้าเกิดมันเกิดขึ้นนะมันแรงมากเลยนะการที่ผมอ่านทั้งเล่มเอ่อ
อืม อืม
Fooled by Randomness แล้วก็เล่ม The Black Swan อ่านในฐานะนักอ่านนะครับไม่ใช่แค่บก.นะ
ครับ อือฮึ
มันทำให้ความคิดเปลี่ยนไปที่ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้จริงเราต้องระวังจริงอะไรก็เกิดขึ้นได้คือมันเป็นเรื่องง่ายๆนะแต่ว่าการที่จะบังคับวิธีคิดนี้มาใช้ตลอดยากมากเลยเพราะมันขัดกับสามัญสำนึกเรา
อืม อืม ใช่ เพราะว่าเราติดกับ เขาเรียกว่า status quo เนาะ ก็คือเหมือนคล้าย ๆ กับว่าสิ่งที่เราคุ้นเคยอะ เราก็จะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นไปตลอด ทั้ง ๆ ที่บางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดสิ่งที่เราไม่คาดฝันขึ้น อย่างในหนังสือ สอง เล่มนี้ที่กล่าวไปนะครับ ขอบคุณมากคุณต้น ขอขอบคุณมากเลยนะที่แบบเอาหนังสือ สอง เล่มนี้นะ ที่แบบมา มาให้คนไทยอ่าน ผมว่ามันเป็นหนังสือ สอง เล่มที่
โอ้ขอบคุณมากครับ
น่าสนใจมาก ๆ แล้วก็ อ่า ผมเชื่อว่าคนอ่านนะครับจะได้ประโยชน์เยอะมาก ๆ เนาะ วันนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังกันมาจนถึงตรงนี้นะครับผม
<chuckles>
แล้วก็ขอบคุณคุณต้นมากครับที่มามอบความรู้ให้กับเรา แล้วก็พร้อมป้ายยาหนังสือเล่มใหม่ด้วยนะครับผม ใครสนใจก็สามารถที่จะ
<chuckles> ครับ
ไปติดตามหนังสือได้เลยนะครับ รอ ถ้าสมมุติใครอยากจะไปดูเป็นเล่มเนาะ ก็สามารถที่จะรอต้นเดือนหน้านะครับ หรือถ้าสมมุติใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ได้นะ investing dot in dot th ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณคุณต้นมากๆเลยครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณเช่นกันนะครับขอบคุณทาง aomMONEY เช่นกันครับ
ครับ